สวัสดีตอนบ่ายๆ นะคะพี่น้อง หลังจากที่กลับมาจากไปธุระตั้งแต่เช้านะคะพี่น้องนะคะ แล้วที่นี่แม่ก็เลยสิเอามามีไอ้กวาดบ้านกวาดซองแล้วก็เลยว่าสิมาย่างมาเบิ่งหมากแตงหม่องเก่านี่แหละค่ะ แม่สิพามาเบิ่งสภาพค่ะพี่น้อง แมวค่ะ แมวมากัดกันค่ะพี่น้อง บ่ได้กินแล้วค่ะบักแตงนะคะ ขาดไปเลยค่ะ เคียที่มันหมากดกขาดไปเลยจ้ะพี่น้องนะคะ โอ้ย แต่มันมาจังใดจังมานั่น ไอ้ฆ่ากันใส่เคียบักแตง ข้างบักแตง แม่ก็บ่เข้าใจเลยค่ะ ถอนมุ่นอุ้ยปุ้ยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่สิกลับกล้องให้เบิ่งจ้ะ เคียนี่นี่หมากดกเด้อพี่น้อง แล้วก็เคียงามกว่าหมู่เจ้า นี่เห็นบ่ค่ะ นี่หมากมันนี่ค่ะ เห็นบ่ เบิ่งดูค่ะ บ่ได้กินแล้วค่ะ หมากกำลังสิได้กิน ประมาณ 2 อาทิตย์ก็สิได้กินแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ มันขาดออกเป็นต้นเป็นถอนไปเลยค่ะนี่ เห็นบ่ คือสิกระโดดลงมาย่ำกันตรงนี้แหละค่ะ เบิ่งทรงนะคะ มุ่นอุ้ยปุ้ยค่ะ บักแตงแม่เลยบ่ได้กินเลยค่ะ หน่วยงามๆ นี่ค่ะ เบิ่งดูค่ะนี่ โอ้ เป็นตาเสียดายว่าจ้ะพี่น้อง มาคือมาเป็นตาสูนเถอะค่ะ เบิ่งดู โอ้ย อุตส่าห์มาอันหดเช้าหดแลงค่ะพี่น้อง ส่วนสิเลี้ยงใหญ่ได้เป็นหมากบ่แม่นน้อยๆ เด้อค่ะ เบิดน้ำนี่นะคะ โอ้ย แต่แม่นแม่บ่มักซะเด้อค่ะ เบิ่งดู มาขาดบ่แม่นเคียเดียว เคียเดียวเด้อค่ะนี่ พุ้น สองพุ้นเด้อค่ะนี่ สองสามต้นพุ้นค่ะ ถอนออกมาเป็นต้นก็มีพี้ค่ะ เห็นบ่ เป็นฮากพี้ พี้ ถอนออกมาเป็นต้นเลยค่ะ เห็นดู พุ้นน่ะ ทั้งหมดนี่สองเคีย สามเคียจ้ะพี่น้อง เอ้ย อันไอ้เคียนี่มันก็บ่ว่าดอกค่ะ บ่ค่อยมีเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอันเคียที่มันมีหน่วยนี่แหมจ้า มันสิได้กินหน่วยแล้วนี่แหม จั่งใดค่อยมาอันขย้ำกันใส่เคียบักแตงแม่ สิได้ความหมายนี่ อ๋อ มันบ่อึดหม่องอันเฮ็ดก็บ่ไปเฮ็ดกันเนาะค่ะ เบิ่งดู บ่ได้ตาต้นนั่นบักแตงเด้อค่ะ ต้นไม้แม่ก็ขาดออกเป็นต้น เห็นบ่ค่ะ ต้นดอกไม้แม่ค่ะ มุ่นอุ้ยปุ้ยค่ะ เฮ้ย มุ่นมาหมดเลยค่ะ เพีย กระถางมื้อนี่ค่ะ เบิ่งดู ขี้ดินเต็มๆ จักไปไสค่ะพี่น้อง มันออกไปไสนี่ เบิ่งแล้วมันแม่นแมวอยู่บ่ค่ะนี่ ฮะ เนี่ย เบิ่งดูกระถางค่ะ เบิ่งดูนี่ ขี้ดินเต็มๆ แม่ปลูกไอ้เหน็บผักกาดไว้นี่แม่จ้า เบิ่งดู เทไปไสล่ะค่ะนี่ขี้ดิน บ่น่าเชื่อเด้อค่ะ แมวก็ยกกระถางไปเทดินได้เนาะ หรือว่ามันเหี่ยแล้วมื้อนี้ โอ้ย คักหลายเนาะจ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ฮอยตีนยันนี่ค่ะ เห็นบ่คะ ฮอยตีนยัน แสดงว่าสิมาฆ่ากันอยู่นี่แหละค่ะ นะคะ พอออกมาเบิ่งแล้ว มุ่นอุ้ยปุ้ยจ้ะพี่น้อง โอ้ย กลับมาเมียๆ ก็มาเห็นสภาพบักแตงเจ้าของบ่ได้กิน แต่แม่นแม่สิจ่มเด้อพี่น้องเด้อ จ่มโลดเด้อ เบิ่งดูค่ะ บักแตงแม่กำลังสิได้กินหน่วยไหมค่ะ โอ้ย ตาหน่ายเนาะค่ะเนาะ แบบนี้ก็มี แม่งดูนี่ เบิ่งดูค่ะ ก็สิปลูกใหม่ซะแล้วเนาะ คักหลายค่ะพี่น้อง มุ่นอุ้ยปุ้ยจ้ะ ทางนี้ปลอดภัยค่ะ หม่องใดแห้งๆนี่คือว่าน้ำมันบ่ค่อยไหลนะคะ แม่ก็เลยบ่ได้ค่อยได้เอามาหดนะคะ มื้อนี้ล่ะจ้ะ สิพยายามเอามาหดให้มันเปียกไว้อยู่จ้ะ มันเพิ่งจะกลับมาจากเฮ็ดธุระกับมีเมียนะคะ เบิ่งดูค่ะ อันนี้มันแม่นหยังอีกนี่นะคะ หดซุมื้อหลาย อันบางต้นไม้มันก็บ่มักน้ำซุมื้อค่ะ มันก็สิทำให้เน่านั่นล่ะค่ะ นะคะ เฮาก็ต้องหดเป็นบางต้นนะคะพี่น้อง แม่ก็งึดคือกันจ้ะ มื้อนี้น้ำก็ไหลพอส่ำซี้นี่ล่ะ น้ำก็ไหลบ่แฮง ก็จักสิหดได้บ่เด้อ มื้อนี้ก็ได้ บ่ว่าสิเฮ็ด เว้าแล้วก็สิเฮ็ดไปเลยนะคะเนาะ เพราะว่าอันนี้ก็คือมุ่นแล้วค่ะ เอาคืนมาบ่ได้แล้ว นอกจากสิปลูกใหม่ ปลูกใหม่ก็คงรอให้พวกนี้ตายซะก่อนแหละค่ะ ให้เขาเบิดหน่วยก่อนนะคะ มีหน่วยอยู่ เฮาก็ปลูกไว้ก็ไปกินหน่วยเนาะค่ะ บ่แม่นปลูกไว้ถ้าเอาถิ่มเนาะค่ะเนาะ ของของเฮา เฮาก็ไว้ถ้าเก็บกินลูกนี่แหละค่ะ เพิ่นบ่ปลูกกับ โอเคนะคะ มีแต่จ่มๆ อย่างเงี้ย ตื่นขึ้นมามื้อนี้จ่มอย่างเดียวค่ะ มื้อนี้ไปเฮ็ดธุระกับเมียแอแลแล้วนะคะ กลับมามันบ่เห็นของที่เฮาเลี้ยงไว้เนาะ ฟูมฟักไว้จนว่าเป็นหมากเนาะค่ะพี่น้อง มาหมุนอุ้ยปุ้ยจั่งซี้มันก็บ่แฮปปี้ปานใดแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> แม่นบ่ค่ะพี่น้อง <laughs> อ่ะ อันนี้ก็ปลูกเอาใหม่ละจ้ะ จ่มไปซื่อละนะคะเนาะ โอเคค่ะพี่น้อง เอา แม่สิพาไปเบิ่ง อัน แม่สั่งบัวนะคะพี่น้อง ในที่มานะคะ มันมีอยู่ห้าสีค่ะพี่น้อง ค่ะ ดีอยู่เลยจ้ะ เพราะว่าแม่เอาลงไว้แล้วก็รู้สึกว่ามันชื่น ชื่นอยู่จ้ะ เดี๋ยวแม่พาไปเบิ่งค่ะ มีห้าสี แต่ว่าเฮาก็เห็นแต่ภาพเนาะค่ะเนาะ แต่ต้นนั้นได้มาห้าต้นอยู่จ้ะ นี่ค่ะต้นหนึ่ง หัวหนึ่งนะคะ เพิ่นก็สิเอาเป็นหัวมาให้เลย แต่ว่าดีอยู่จ้ะพี่น้อง หัวใหญ่ หัวงามอยู่จ้ะ นี่อันที่สองค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ชื่นอยู่ค่ะ ติดอยู่ค่ะ นะคะ อันที่สามเห็นบ่ค่ะ นี่นะคะ แต่มารอลุ้นเบิ่งว่ามันสิเป็นสีใดแหน่ มันสิมีห้าสีคือเพิ่นเอาให้มาบ่เด้อค่ะเด้อ เฮาสั่งมาบ่ นี่ อันที่สี่จ้ะพี่น้อง ต้นที่สี่นะคะ ก็ติดคือกันค่ะ ชื่นบอกกอกอยู่นะคะ นี่คือต้นที่ ฮึ ทำไมมันคือกันแท้เนาะ บาดนี่สิบอกว่าจั่งใด อาจสิแม่นต้นนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ใบมันสิเป็นมนๆอยู่ค่ะ นี่ต้นที่ห้าค่ะ แม่นๆๆ นะคะ อันนี้คือใบพื้นบ้านเฮาค่ะ บัวพื้นบ้านเฮานี่สีขาว อันนี้สีม่วงชมพูนะคะ แต่ว่าตอนซื้อมานั่น โอ้ ดอกใหญ่ดอกงามค่ะ พอหลังๆมานะคะ น้อยลง หลอดลง เอาไปเอามาท้อนิ้วก้อยนี่ค่ะ หลอดดอกหนึ่งนะคะ บ่ฮู้ว่ามันบ่มีปุ๋ยใส่หรือว่า อัน หรือว่ามันเป็นนำดินหรือเปล่าหรือก็ดินก็หลายเด้อค่ะนี่แม่นดินเบิดเด้อค่ะอย่างดำๆน่ะเห็นบ่ค่ะคันว่าดินน้อยก็บ่แม่นนะคะเนาะ ก็ยัดอันปุ๋ยลงไปอีกแล้วเด้อค่ะนะคะ อันนี้ก็ออกมาให้ชมสองเที่ยแล้วล่ะค่ะนี่ๆๆๆกำลังเป็นหมากแล้วนะคะนี่กำลังหมากดำเลยนะคะ อันแม่ก็เคยเอาหมากเพิ่นนี่เอามาเพาะไว้ได้นี่นะคะ แต่ก็บ่เห็นวี่แววสิขึ้นดอกค่ะอ่ะเบิ่งต่อไปค่ะว่าสิขึ้นบ่เด้อค่ะ เพาะดอกบัวบ่นี่อ้อเม็ดบัวบ่นี่เนาะบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะค่ะบ่คือต้นอันนี้เด้อค่ะ แสงเทียนนี่บิดออกจากต้นหว่านไปไสก็ขึ้นหั้นค่ะง่ายอันนี้ค่ะนะคะ เบิ่งพุทธรักษาแม่ค่ะ สีเหลืองนะคะช่อที่สองกำลังบานเลยจ้ะพี่น้อง นี่ ก็เห็นแค่สามสีแล้วนะคะ นี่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  นี่ยาใจของแม่นะคะ คือดอกไม้นี่แหละจ้ะ จากที่โมโหลงก็สิอ่อนลงจักหน่อยแหละค่ะพี่น้องเพราะว่ามาเห็นดอกไม้เจ้าของนะคะ งามค่ะค่ะโอ้สีแดงกำลังออกเลยค่ะพี่น้อง นี่รอบสองนะคะหนอที่สองค่ะ ว้าวอันนี้ที่สามนะคะ เห็นว่าค่ะ นี่กำลังทางขึ้นมาอีกแล้วนะคะ แท่งดินขึ้นมาแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ยังบ่ทันเห็นนะคะ อันนี้ชมพู่รู้อยู่ค่ะ นี่ชมพู่แต่ส่วนนี้นี่ยังค่ะ กับอันนี้จ้ามาลุ้นกันค่ะ ว่าจะเป็นสีใดนะคะ พี่น้อง แต่ว่าเหลืองอู้ดอกใหญ่นะคะ เหลืองดอกใหญ่งามค่ะพี่น้อง ต้องขอบคุณป้าเพิ่นหลายๆนะคะให้เห็นสามสีแล้วนะคะเหลืออยู่สองสีนะคะคุณป้า นะถ้าได้ผ่านไปก็สิไปเว้าให้ฟังอยู่จ้าว่าออกให้เห็นแล้ว นะคะ ครบตามที่อยากได้นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็แห้งบ่ได้เด้อจ้าพี่น้องจะต้องเอาน้ำมาใส่เด้อค่ะพี่น้อง หลังจากที่แม่ถ่ายคลิปแล้วนั่นล่ะจ้ะ แม่สิเอาน้ำมาใส่นะคะแม่เดี๋ยวแม่พาเบิ่งชวนชมค่ะพี่น้อง ชวนชมเนี่ย ต้นนี่ ตามที่จริงน้องเพิ่นบอกว่ามันสิเป็นแบบว่าไม้โชว์เขาเรียกว่า ให้ โชว์ต้นบ่จ้ะโชว์ลำต้นให้งามๆนี่แม่จ้ะส่วนมากจะบ่มีดอกออกดอกนะคะจะเขาโชว์ตัวนี้ตรงนี้นะคะ แต่ว่าแม่โชคดีค่ะพี่น้อง ออกดอกให้แม่ชมค่ะพี่น้องเบิ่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 งนี่ค่ะ เว้ยโชคดีคักค่ะเพิ่นบอกว่าสิคันโชคดีอีหลีก็สิมีดอกเด้อพี่คันบ่มีก็สิมีแต่ใบกับสิเลี้ยงต้นแบบเขาโชว์ลำต้นว่าซั่นมันเป็นแบบว่า เขาเจ้าแบบว่าเอามาแบบว่า บ่ได้ปักชำไหมคะบ่ได้ปักกิ่งที่เขาเอิ้นนะคะ เขาสิเป็นต้นของเขาเป็นกิ่งของเขาธรรมชาติของเขาเลยนะคะ แต่ว่าแม่โชคดีที่ว่าเป็นดอกให้แม่ชมค่ะพี่น้องโอ้ยงามคักค่ะ นี่รอบานนะคะ น่าจะบ่แม่นเป็นสั้นเนาะค่ะเนาะ เบิ่งดอกแล้วอาจจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ก็บ่เป็นหยังนะคะ เพราะว่าออกดอกก็ถือว่าโชคดีแล้วค่ะ นี่ค่ะ อีกต้นหนึ่งนี่ ต้นนี้นี่บ่มีวี่แววดอกค่ะ ออกมายามใดก็เป็นยอดนะคะ ตอนแรกว่ามันดอกก็ดีใจอยู่ค่ะ เพราะว่ามาเบิ่งมื้อนี้มันบ่แม่นแล้วค่ะ เป็นยอดนะคะ นั่นแหละจ้ะพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะ ก็แค่มาจ่มให้ฟังค่ะ แมวเฮ็ดต้นนั่น <laughs> ว่าเครือบักแตงแม่พังค่ะ บ่ได้กินแล้วค่ะ โอเคนะคะ แล้วพ้อกันคลิปใหม่แล้วค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ